สวัสดีครับ อยู่กับ LUCKY FUN 89อีกแล้ว อยู่กันในค่าย Pragmatic Play เหมือนเดิมครับ รอบนี้มากันในเกม BARN FESTIVAL นะครับผมในทุน 900 บาทนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาซื้อ free spin เกมนี้กันนี่แหละนะครับนะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมเคยชอบมากนะครับ แล้วก็เล่นค่อนข้างบ่อยเลยนะครับนะ โอ้โหอันนี้ได้ respin เนาะ คูณ 11 ไป เฮ้ยนี่ไง ได้แล้วไม้พันจัดเลย กะมาซื้อ 900 ครับ จัดไปครับผม เป็นแนว respin เนาะตรงนี้ โอ้คูณ 4 ทั้งหมดสวย ถ้าฝักบัวเป็นสีทองอ่ะคือมันจะเพิ่มทุกอันนี้เว้ยมันจะเพิ่มทุกรอบหมุนนะ โอ้ได้ collect มาอีก โอเคครับผมกำไรแล้วครับ ได้เกิน100แล้วครับผมเกิน100เท่าแล้ว หมุนสุดท้ายต่ออีกหน่อยได้ไหม สวยยังไปได้ต่อครับยัง respin ไปได้ต่อ พั่วทองก็โอเคนะ มันจะเก็บทุกรอบหมุนเลยอะ โอเค เซนเซชันแนลไปครับ 1,270 นะครับผม รอดครับรอดไม้แรกรอด ไม้แรกรอดครับผม ไป กดหมุนมือไปก่อนสักแป๊บหนึ่ง โอ้ยมาอีกแล้ว respin โอ้ย240คูณ9เชดจบเลยทุกคน มายังไงไม่รู้ครับผม โอ้ โห ทุกคนเห็นอะไรไหมผมบอกแล้วคนอึดตายยากทุกคน20คูณ11ไปอีกเอ้า11คูณ15ไปอีกเอ้า เฮ้ยคนอึดตายยากครับทุกคน จะหมดอยู่แล้วครับ กลับมามีกำไรเฉยและกำไรหนักด้วยครับผม เอาดิ เอาดิ เอาดิหม้อต้องมาแล้วป่ะ หม้อต้องมาแล้วจังหวะนี้ ไหลขนาดนี้ต้องมีหม้อลงมาโอ้โหไหลหม้อ เฮ้ย อีกสักหน่อยครับกำลังมาเลย คนอึดตายยากครับทุกคนครับ จะตายจะตายฟื้นเฉยครับผมทุกคน เราจะเซฟ 2,000 เอาไว้นะ ผมว่าเราอยู่ได้อีกเรื่อยๆเลยนะถ้าเอาตามความจริงนะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องหนีครับ ตามกฎของนักปั่นมืออาชีพแล้ว เมื่อได้แล้วต้องรีบหนีครับเดี๋ยวมันเอาคืนนะครับนะ แต่ว่าตอนนี้ผมคาดคะเนดูแล้วเรายังอยู่ได้อยู่ครับก็จะอยู่ต่อไปเรื่อยๆสักหน่อย กับเบ็ด30ครับ เผื่อฟุกไง มันหน้าเกมมันมาดีจัดเลย ดูดิ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบแค่นี้เลยละกันเนาะ ลาจากกันไปที่กำไร พันนิดๆนะครับนะทุนละมา900เนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับนะ เป็นที่น่าพอใจอย่างมากนะครับสำหรับเกมนี้นะครับไม่ได้มาเล่นนานเลยนะครับ ใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยใครสนใจอยากเล่นตามลิงก์มีแปะเอาไว้ให้อยู่ที่ใต้ description นะครับผม จบตรงนี้ก็เดี๋ยวขอลาเลยแล้วกันนะครับนะ เนี่ยมันก็ยังจ่ายอยู่เรื่อยๆเลยนะทุกคนมันก็ยังไหลอยู่เรื่อยๆเลยนะ โอเค ก็สรุปนะครับกำไรอยู่ที่ราวๆ 1,200 กว่าบาทนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ